โอเคเอาละนายพลเบเกอร์ก็บอกให้เรามาเจอกันในเมืองนะครับผม ในตอนนี้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปบวก เราขอดูของก่อนนะฮะ มีของอะไรแล้วน่าสนใจบ้าง โอ้ว้าว อันนี้เหมือนจะดีนะเนี่ย ทำให้กระสุนเด้งได้ด้วย กระสุนเด้งได้ นี่น่าสนใจมาก อันที่เราใส่อยู่ค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็ดี อันนี้เนี่ยกระสุนเด้ง เพราะเนี่ยมันยิงได้เยอะด้วย แล้วกระสุนมันเด้งได้ คือแจ่มมาก อันนี้ก็กระสุนเด้งได้ ตามทฤษฎีความเป็นจริงคือมันจะเด้งได้ยังไง <laughs> แต่นี้มันเป็นเกมฮะ ต้องเข้าใจ ก็ ผมคิดว่า เราไม่ต้องซื้อหรอก เปลือง เดี๋ยวมันก็คงมีอาวุธอัปเกรดใหม่ให้เราอะนะฮะ โอเค เราไปว่ากันต่อดีกว่า เหมือนเราจะต้องหาฐานลับของไอ้เจ้ามีสองให้ได้ เราต้องลงไปทางล่างของเมืองนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องหาเสบียงของเราก่อน เพราะเสบียงเราใกล้หมดนะครับ โอเคไป ไปหาเสบียง ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปที่ช็อปนะครับผม ใช่แหละ ถ้าไม่ไปที่ช็อปจะไปที่ไหนล่ะ ไปหาเสบียง ในปั๊มน้ำมันอย่างนี้เหรอ ก็ไม่ใช่ปะ ของม่วงอีกแล้ว ของม่วงของม่วงไหนไหนไหนอะไร โอ้กระจอก นี่เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยน เอเลี่ยน รู้จักพลังแห่งปืนม่วงหน่อยน้อง นี่ไง หัวแตก สาเหตุที่ผมต้องเดินวนๆเวียนๆอย่างนี้ก็คือว่าผมหลบกระสุนนะฮะ คือถ้าเรายืนตรงๆทื่อๆ เราน่าจะตุยเย่นะครับ ขนาดเดินตรงๆ มันยังยิงเราทันเลย หัวแตกอย่างว่องไว ปืนที่แรงมาก เนี่ยนายพลเบเกอร์ของฐานทัพเราก็เอาของมากั้นแล้วนะฮะ มันขนรถมากั้นได้ด้วยเหรอวะ นี่เป็นทางที่เราเคยมา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่ ชิลมากอะปืนเนี้ย มัน โอพีอะ แต่ข้อเสียคือมันไม่ดูดเลือดแค่นั้นเอง เราเพิ่งดูดเลือดจาก ตัวที่ติดอยู่กับเราอะมันเป็นชิปอะ อย่างเดียวเลย ซึ่งก็ไม่ได้ดูดเลือด 100% นะ มันแค่เป็นโอกาส ตอนนี้ภารกิจหลักของเราก็คือต้องตามหาฐานทัพของมีสองให้เจอนะครับผม ซึ่งมันอยู่ที่ไหนเราก็ยังไม่รู้นะฮะ แต่ไมโครเบเกอร์บอกว่า มันน่าจะอยู่แถวด้านล่างของเมืองนะครับ เราต้องหาทางไปด้านล่างของเมือง แต่ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องกำจัด สัตว์ประหลาดระหว่างทางด้วยนะครับ ซึ่งแม่งก็โหดเยอะเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ดีนะปืนเราดี นี่ถ้าเป็นตอนต้นเกมเราเจอตัวพวกนี้นี่ ยิงกันมันนะ กว่าจะตาย เหมือนจะเป็นห้างที่เราคุ้นเคย ห้างที่เราคุ้นเคย แต่ตอนแรกเราเคลียร์ไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันกลับมาอีกแล้ววะ เอเลี่ยนมันงอกได้ใช่ไหม <laughs> มาสิ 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 เอเลี่ยนเหรอ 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 นี่ นี่ เจอพลังแห่งมนุษย์ดัดแปลงหน่อยเป็นไง ตัวเรามันเหมือนจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงไปแล้วนะฮะ เพราะมีการฝังชิปในร่างกายด้วย Market Meta Market ดูเหมือน report อ๋อ ดูเหมือนว่าเราจะได้รับสัญญาณ สัตว์ประหลาดที่ฉลาดมันอยู่ชั้น2นะฮะ ให้เราไปกำจัดมันนะ สัตว์ประหลาดที่ฉลาด มันพัฒนาสายพันธุ์ ขึ้นด้วยเหรอ ตัวอะไรวะ อยากจะรู้จัง โอ้โห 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 เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเคลียร์ชั้นแรกก่อนแล้วกัน ปืนแรงนี่มันสบายจริงๆนะ ว่าไอชิว ชิวจัด เอเลี่ยน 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 เอาไว้เผื่อมาอีกรอบนะฮะ จะได้ชิวๆ เอเลี่ยนไม่เกิด เนี่ยของก็เต็มเลย ทำไมเราไม่เก็บไปวะ งง ให้เราไปชั้น2นะ เราได้รับสัญญาณจากตัวประหลาดที่มันฉลาดกว่าเดิมนะฮะ มันรออยู่ชั้น2 ตัวอะไรเอ่ย ก็ไม่เห็นจะมีตัวอะไรนี่หว่า โอ้แต่เยอะ แต่เยอะ แต่เยอะ แต่เยอะมาก เล่นดักอย่างนี้มันไม่มีที่หลบอะ ตัวอะไรวะ อยากจะรู้จังเลย เฮ้ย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 เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆไอ้นี่ปะที่ว่า โอ้โห นั่นไง โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ตัวที่ว่าปาระเบิดรัวๆเลยปาไป เอาอีก เอาให้หมด เอาทุก ยิงอีก โอ้ยมันอะไรเนี่ย แย้ยักษ์เหรอ เฮ้ย นี่มันแย้ยักษ์แล้ว โอ้ย โคตรถึกเลย อ๋อ เรายิงอย่างนี้ได้นี่หว่า โอเค ค่อยง่ายหน่อย แต่ถ้า2ตัวก็ไม่ไหวนะ ดูหมดแล้ว เดี๋ยว จะพูดอะไรตอนนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โห แล้วสัตว์ประหลาดมันก็ไม่หยุดตามนะ โอ้โดนงับสักทีน่าจะเจ็บปวด ตัวอะไรวะ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย ยังใหญ่ เนี่ยนะ สัตว์ประหลาดที่ว่า เยี่ยม ตอนนี้เราปัญหาเรื่องอาหารเราก็ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่พอ ในเมืองนี้ เราจะต้องไปที่ช็อปเพื่อขอความช่วยเหลือจากใครสักคนอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอเอาของไปขายกัน ขายก่อนไอ้น้อง ขายของก่อน ปึ๊บ ที่เหลือก็เอาไปย่อยนะครับ ย่อยให้หมดเลย โอเค ย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา ภารกิจต่อไปว่ายังไง มาว่ามา ไปตามหาใคร อ๋อ ไม่ใช่ไปตามหานะฮะ คือให้เราตั้งฐานที่มั่นอยู่แถวๆช็อปนะฮะ อย่าให้สัตว์ประหลาดมาอีก ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องวุ่นวายไปตามหาอาหารอีกรอบนะฮะ อ๋อ ให้เราเคลียร์สัตว์ประหลาดรอบๆ shop นะครับผม ไอ้รถถังนี่มันแรงมันแรงเชื่อ แต่เราต้องเอา object ก่อน ไอ้สัตว์ประหลาดพวกนี้ฆ่าไปเท่านั้น มีมาเรื่อยๆ โอเค object ครบ นี่ทำไมไม่เอารถถังนี้ขับมาตั้งแต่แรกวะไปใช้รถบ้าบอนั่นทำไมวะ แรงกว่าตั้งเยอะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะไปสูญเสียความหวังนะฮะ แต่เราได้ขับไล่ recon team ที่กำลังทำภารกิจลับต้องการความช่วยเหลือ เราต้องไปช่วยเหลือเขานะฮะ โอเค แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมตัดชั่วคราวกันนะฮะที่บ้านผมตอนนี้ฟ้าค่อนข้างรุนแรงโอเคเดี๋ยวตัดก่อนชึบ โอเคเอาละเรามาว่าภารกิจต่อไปกันของเรากันดีกว่านะฮะแต่ก่อนอื่นขอส่องปืนก่อน <laughs> มีปืนอะไรแจ่มๆให้ไหม ไหนดูซิ มีไหมเอ่ย อันนี้กระสุนเด้งได้เฮ้ยเหมือนจะดี damage ก็มากกว่า เฮ้ยดีกว่าเยอะเลย อันเนี้ย เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเยอะเลยอะน่าสนใจน่าสนใจ อันนี้ โอ้ damage เบาเป็นตดเลย โอ้ยมีแวมไพร์ด้วยอ่ะมี 5% ว่าอ่าน 5% ยิงระเบิดออกด้วย โอ้ลูกซองอันนี้ก็ดีโอ้ดีเยอะแต่เอาเนี้ย อันนี้แจ่มอ่ะอันนี้แจ่มอ่ะชอบอ่ะไอไลท์อ่ะ อันนี้ขายไป ระเบิดโยนทิ้งไปขายไปให้หมด ไอของพวกที่เหลือไปย่อย ย่อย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 ให้หมด ย่อย ความเดิมจากตอนที่แล้วคือให้เราไปช่วย recon team ใช่ไหม recon team ที่พลัดหลงใช่ไหมเอ่ย ใช่ไป คือเขาไปทำภารกิจลับอยู่ในเมืองนะฮะแล้วก็ เกิดพลัดหลง นายพลัดหลงหรือว่านาย ไป โดนสปาดงาบ อ๋อ โอ้ชีด อ๋อของเราตกดูเหมือนจะไม่มีผู้รอดชีวิตเลย อย่าเพิ่งหมดความหวังพวกเขายังรอดชีวิตอยู่ ประมาณว่าเขาเชื่อโอ้ย โอ้ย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  นี่ไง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  รอบนี้กระสุนเด้งได้นะเว้ย บอกเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง กระสุนเด้งได้นะน้อง โอ้ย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 หมดสักทีวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยปืนโคตร OP รอบนี้ OP กว่าเดิมอีก มันเด้งได้อะคุณผู้ชม โคตรแจ่ม ดิดอีทอะกระสุนเด้งได้ นี่อะเด้ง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  เฮ้ย แม่งตกใจหมดกำลังมองอะไรเพลินๆนี่ยิงแช่รูเลย ขึ้นมาตายขึ้นมาตายยิงแช่รู มามามาหมดได้ยังเออ มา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 ก็มาดิครับมาดิครับ ปืนพี่แรงแน่น้อง ปืนพี่แรงแน่น้องมาดิมาดิมาดิก็มาดิครับ มาดิครับไอ้แย่ โอ้โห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  ยิงมั่วแล้วยิงมั่วแล้ว มาหลายทางเกิน มาเยอะไม่กลัวกลัวมาหลายทางหน้าหลังหน้าหลังนี่หลบไม่ทันจริง โอ้โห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  ชอบมาหลายทางเหลือเกินนะเนี่ย โอ้โห เยอะว่ะ เยอะเยอะ โผล่ขึ้นมาจากดินเยอะแยะไปหมดเลยเป็นขอมเหรอฮะ พี่เป็นขอมเหรอครับ ขอมตำดินนะรู้จักไหม ขยันขึ้นมาจากดินเหลือเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแย่นรกโอ้ยแย่นรก ถึกเหรอถึกเหรอ โอ้โหโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดที่ หมดได้ยังเนี่ย โอ้โหไม่หมดสักทีเฮ้ย ดีนะกระสุนเราไม่มีวันหมด อ๋อนี่ไงเลคอนทีม พอเราประจำตำแหน่งอยู่ข้างในตึกนะฮะ ดูเหมือนข้างในมันจะปลอดภัยโอเค งั้นนายก็ประจำตำแหน่งไปก่อนนะฮะขอสำรวจแถวนี้ก่อน อุ้ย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  อ๋อ มีของให้เล็กน้อยแล้วก็เอเลี่ยน นิดหน่อย จริงๆให้แต่ของก็พอไม่ต้องเอาเอเลี่ยนมาให้หรอก อ๋อเขาอยู่กันตรงนี้ใช่ไหม อ๋อในตึกตรงนั้นโอเคโอเค ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ขอสำรวจหน่อย ก่อนจะเข้าไปเราต้อง ทำให้ที่นี่ปลอดภัยนะฮะ โอเคปลอดภัยแล้วเข้าได้ เราประจำตำแหน่งอยู่แถวแถวเมืองแถวๆนี้แหละ เราต้องการข้อมูลอะไรสักอย่างนะฮะ เขามาทำภารกิจเอาข้อมูลลับเหรอไอ้นี่เหรอไอ้นี่ใช่ไหม ฉันหวังถ้าว่าทหาร ที่เหลือจะไม่เป็นอะไรนะฮะ ใช่เขาพวกเขาจะไม่เป็นอะไรเพราะผมมาแล้วพระเอกมาแล้วไอ้น้อง ฮะเอาออกไม่ได้เหรอ ยังไง อ๋อ เราต้องไปหากับทีมที่เหลือนะครับโอเคได้ เราเอาไอ้สิ่งที่เราได้มาไปบอกเบเกอร์ ไปส่งให้กับเบเกอร์นะฮะ อ๋อตรงนี้เหรอ มันคืออะไรอะข้อมูลในตรงนั้น ทีมออก อ๋อป้องกันไว้เรา ต้องทำลายสัตว์ประหลาดให้หมด แถวนี้ ทำลายรูที่มันเข้ามาให้หมด ได้เลยได้เลยเอาเฮ้ยตายไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งตายกันดิ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น อ๋อทำลายรูทำลายรูทำลายรู ทำลายรูทำลายรู เหลืออีกรูอีกรูอีกรูเอา ทำลายแล้วนะทำลายแล้วนะ อ๋อรูนั้นมันทำลายแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันยังออกมาได้อีกอะ หมดแล้วใช่ไหม แค่นี้เนาะ เขายิงอะไรกันอยู่เนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ ก็ทำลายไปแล้วไม่ใช่เลย ยังขึ้นไม่ได้อีกเหรอ แล้วทำลายไปเพื่ออะไรวะ หรือว่าเราทำลายไวไปสัตว์ประหลาดยังมาไม่หมดเลย มันก็ยิงอุดรูไปก่อนนะฮะ เหมือนจะได้ปืนใหม่ มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่ะมันคงไม่หมดง่ายๆมั้งเนี่ย อ่ะมีอะไรบ้างมาไปไปไปเราต้องรีบไปแล้ว ได้เลย ทำงานได้ดีมาก ดูเหมือนว่าข้อมูลที่เราได้มามันจะติดไวรัสนะฮะ พวกเขาเป็น กลุ่ม ลับของแมกมา ที่ตั้งบังเกอร์อยู่แถวนั้น เราจะต้องอะไรเนี่ย อ๋อ ย้ายฐานที่มั่นไปตรงนั้นนะฮะ ไอ้ตรงที่เรากันไว้น่ะ ไอ้ตรงที่เราสู้เมื่อกี้แหละ โอเค ก่อนอื่นจะย้ายไปเราขอย่อยก่อนนะฮะ ไปฐานที่มั่นต่อไปเพื่อเราจะหาข้อมูลลับ เพราะข้อมูลที่เราได้มาอาจจะติดไวรัสนะฮะ ไป เป็นฐาน อ๋อ นอกเมืองเนาะ